รถออกมาแล้ว ก็แค่เราเอาวัตถุดิบที่เรามีอยู่ในตัวลูกของรถพ่วงนะคะ ของรถสิบล้อเนาะ เอาไปส่งในโรงงาน แล้วเราก็ ตอนนี้ลุงกำลังปิดโกดังให้เขา แล้วก็จะเอาตัวแม่ มาใส่ตัวเปล่าที่โรงงานเขาทำหมดแล้ว ก็จะมาตัว <laughs> จะดุจะดุติเนาะน่ารักดีเนาะ <laughs> ตัวรถพ่วง <laughs> จะดุจะดุน่ารัก <laughs> ก็จะมาใส่ตัวลูกตัวนี้คือตัวหมดแล้วนะคะ ก็คือโรงงานทำเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะถอยมาเสียบใส่เลยเนาะ ถอยสอดใส่ ไม่นานนะ ล็อกเลยค่ะ เขาก็จะมีตัวค้ำยันเนาะ ก็จะมาซื้อใส่สายเบรกสายอะไรต่างๆของแกเนาะ อยู่ที่นี่เขาจะใส่ถุงมือเรียบร้อยนะคะใส่ถุงมือใส่อะไรเนาะ สายเยอะแยะเลย3สาย4สาย เพียบ เท่อะมีสกูตเตอร์ขี่ด้วย วันนี้ก็เป็นอีกวันอาทิตย์นะคะแต่เราก็แค่มาขนแต่วันนี้ลุงก็ได้ค่าแรงนะ ก็ได้เป็นรายชั่วโมงไปโอ้โหกี่สายเนี่ย5สาย อ๋อมันจะมีสาย ทำเย็นสายอะไรต่างๆ เรียบร้อย 5 สาย